สาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งอีกแล้วจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลสิเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้สิแกงปลาดุกใส่เส้นร่อนจ้ะ ค้างน้ำไว้แล้วเนาะ ใส่ข่าตะไคร้ ใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ พริกแกง พริกแกงในนี้ก็สิมีข่าตะไคร้ แล้วก็พริก แล้วก็หัวหอมจ้ะ ใส่ลงไปเลย มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ตามสไตล์หลานพ่อแลมักกินรสจัด เดี๋ยวรอน้ำเดือดจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลากันเนาะ มาจ้ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาดุก เฮาล้างทำความสะอาดไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย อย่าฟ้าวคนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ โอ้ย โทษทีจ้ะ กลิ่นพริกฉุนขึ้นมาเลย แกงปลาใส่เส้นร่อนเนาะ แกงปลาใส่วุ้นเส้นล่ะจ้ะ เมนูอีสานบ้านเฮาง่ายๆ แกงใส่น้ำปลาแดกเนาะ เดี๋ยวให้เนื้อปลาสุกจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน มาจ้าทีนี้ เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาแดก ใส่ลงไป น้ำปลาร้า คือเก่าคือเดิมจ้ะ สายนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใผบ่กินก็บ่ใส่เนาะจ้ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวต้มไว้ให้ปลาสุกจ้ะแล้วเรามาชิมรสชาติกัน จะค่อยใส่วุ้นเส้นเนาะ ตอนเนื้อปลาสุกแล้วจ้ะ เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะจ๊ะ ตักฟองออกก่อนนะจ๊ะ เห็นบ่ ชิมรสชาติก่อน แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้วเนาะ เดี๋ยวปลาเปื่อยเดี๋ยวเรามาใส่วุ้นเส้นกันจ้ะ มาจ้าที่นี่เนื้อปลาเปื่อยแล้วเนาะ เรามาใส่วุ้นเส้นลงไป บ่ใส่หลายนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็อืด เดี๋ยววุ้นเส้นก็อืดจ้ะ เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำเบิดเนาะ เห็นบ่ ใส่หัวหอมลงไป ใส่อีตูลงไปจ้ะ ผักอีตูต้นหอม ปิดแก๊สได้ เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย น่ากินบ่ น่ากินบ่ มาทีนี้เดี๋ยวหลานพ่อแลสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ แกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ น่ากินบ่ น่ากินบ่ นี่ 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 หลานพ่อแลให้เบิ่งใกล้ๆ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน กำลังฮ้อนๆ เลย นี่ ไปละจ้ะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่ง ขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ สวัสดีจ้า